ภูเก็ต ศูนย์กลางการท่องเที่ยวของประเทศไทย แหล่งรวบรวมวัฒนธรรมและธุรกิจจากหลากหลายชนชาติ ที่ซึ่งเหมาะสมสำหรับการเรียนรู้เพื่อให้พร้อมเข้าสู่ชีวิตจริง ด้วยบทเรียนที่สร้างสรรค์อย่างดีจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ อย่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ท่ามกลาง Facilities ที่ครบครัน พร้อมด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่น และเหมาะกับกิจกรรมทุกรูปแบบสำหรับวัยแห่งการค้นหาตนเองอย่างเรา และเราขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว F I S Faculty of International Studies คณะวิเทศศึกษา สถาบันชั้นนำในด้านนานาชาติศึกษาแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดภูเก็ต ที่ห้อมล้อมไปด้วยความหลากหลายของเชื้อชาติ เพียบพร้อมไปด้วยสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย จัดเต็มไปด้วยความรู้จากประสบการณ์จริง และคณาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์ ก่อนจะเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ มาดูกันดีกว่าว่ามีทางเลือกอะไรให้เราบ้าง สาขาธุรกิจระหว่างประเทศจีน International Business China เรียนรู้มุมมองการทำธุรกิจ ซึ่งจะมุ่งพัฒนาความรู้ความสามารถด้านธุรกิจระหว่างประเทศ ตลอดจนความรู้ในศาสตร์ต่างๆ เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ ที่สำคัญทุกคนจะได้เดินทางไปเรียนภาษาและวัฒนธรรมจีนถึงมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนในช่วงซัมเมอร์ของทุกปี ไปถึงถิ่นแบบนี้ รู้ลึก รู้จริงชัวร์ ชั่วโมงนี้ใครๆก็อยากจะทำธุรกิจกับประเทศจีนนะคะ สาขาวิชานานาชาติศึกษา ซึ่งเรามีทั้งหมด สี่ วิชาเอกด้วยกัน วิชาเอกจีนศึกษา Chinese Studies ที่นี่เรามุ่งเน้นให้คุณได้พัฒนาความคิดแบบสร้างสรรค์ และตรงเป้าหมาย เกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรม เศรษฐกิจ การเมือง รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เราเน้นการศึกษาประเทศจีนในทุกๆมิติ และที่สำคัญการพูดภาษาจีนจะกลายเป็นเรื่องง่าย สบาย วิชาเอกเกาหลีศึกษา Korean Studies Major นอกจากภาษาจะแน่น เพราะเน้นพัฒนาความสามารถทางภาษาตั้งแต่พื้นฐานไปจนระดับสูง ยังได้สัมผัสกับวัฒนธรรม และทำความเข้าใจนโยบายการพัฒนาประเทศสุดล้ำอย่างครบวงจร รับรองความรู้แน่นปึกพร้อมลุยในทุกสายงาน หวานยองฮามิดา วิชาเอกยุโรปศึกษา European Studies Major ซึ่งจะเน้นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษและฝรั่งเศส รวมไปถึงการเรียนรู้วัฒนธรรม วรรณกรรมที่สะท้อนให้เห็นสภาพชีวิตและสังคมในหลากหลายแง่มุมของประเทศยุโรป อย่าลืมว่าที่ภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางเข้ามาทุกวัน ถ้ามาเรียนที่นี่การทำงานกับชาวต่างชาติจะกลายเป็นเรื่องชิวๆไปเลย กลุ่มประเทศอาเซียนอยู่ใกล้ตัวคุณนิดเดียว โอกาสที่คุณจะได้ทำงานกับประเทศเพื่อนบ้านในอนาคตมีแน่นอน วิชาเอกไทยและอาเซียนศึกษา Thai and ASEAN Studies Major เรียนรู้ความเป็นไทยและอาเซียนในทุกแง่มุม ภายใต้บรรยากาศของหลักสูตรนานาชาติ ซึ่งเราจะเน้นให้ผู้เรียนทั้งไทยและต่างชาติได้มีการพัฒนาฐานความคิด พร้อมทั้งทักษะการเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยในรอบด้าน รวมไปถึงการเปิดมุมมองสู่ประชาคมอาเซียนอีกด้วย แต่ถ้าเท่านี้ยังไม่พอ เรายังมีหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนหลักสูตรนานาชาติ แบ่งเป็น สาม กลุ่มวิชา กลุ่มวิชาจีนศึกษา กลุ่มวิชาการจัดการวัฒนธรรมชาติพันธุ์จีนโพ้นทะเล และกลุ่มวิชาการสอนภาษาจีนให้แก่ผู้พูดภาษาอื่น ที่คณะวิเทศศึกษาเราจะได้เดินทางไปเรียนซัมเมอร์หรือทัศนศึกษาที่ต่างประเทศ ตามภูมิภาคที่เลือกเรียน ได้ศึกษาเชิงลึกเกี่ยวกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ได้ไปสัมผัสผู้คนและบรรยากาศ ก็จะทำให้เราเข้าใจการใช้ภาษาและวิถีชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ความแตกต่างทางภาษาและวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราคนไทยพลาดโอกาสดีๆหลายอย่าง ถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราต้องกล้าคิด กล้าค้น พุ่งชนอุปสรรคทางความหลากหลาย และคว้าความสำเร็จมาให้ได้ที่ FIS